ได้หัวหน้า ส่วงไป
โอ้ย มันส่วงคักแล้ว
ถอนอยู่บ่
บ่มีแนวถอนติ
บักเมื่อวานไปไส หม่องเมื่อวานนี่ อ้ายติเมื่อวานนี่ อ้ายในน้องชายเมื่อวานนี่
จังหวะ
คนเมื่อวานนี่แหม
ผมเมื่อวานนี่วะ
เมื่อวานไปไส
โอ้
น้องบ่หรืออ้ายหรือผู้ใด
อ๋อ ลาวเมือตัวอ้าย
ฮะ
ลาวเมือแล้ว
เมือแล้วบ่ เมือแล้ววันซะ
แม่น
อันนี้บ่แม่นวันซะ โอ้ ก็คือสอดแจ้งบ่เนี่ย นอนนี่วันซะ รถกาฬสินธุ์ไปไส รถกาฬสินธุ์
รถกาฬสินธุ์ก็ไปไส เสียไปไสบ่เห็น
เมือแล้ว
สงสัยสิเมือ
ห้องนอนเพิ่นเมื่อคืนนี่ครับ นี่ รถกะสตาร์ทบ่ติด แล้วกุญแจ มันฮ้างบ่
ยังไงรถขี่มาอยู่
ผมมาฮ้างแล้วเมืองอีหยัง เมืองนี่ เอานี่ นี่ อีหยังซั่นนี่ อีหยังซั่นนี่ โอ้ย บ่ได้เฮ็ด
มันคือหลายอย่างเนาะ
เอาก็เบิ่งติล่ะ มึงส่งกันเบิ่งติล่ะ รถมันล้มใส่มา
โอ้ย
มันก็บ่เบิ่งแม่ มันสิตาติดหาหับแล้วนี่ มันกราบไปฝั่งหนึ่ง อันไปฝั่งหนึ่ง เรียบร้อย นั่นบ่ติด ฮ้างเบิด มันมาใส่แหม มันใส่ได้อยู่บ่นี่ เอิ้น ห้องนอนเพิ่นเบิดคืนสอดแจ้ง เอา เอา ไปล้มใส่มา เออ ห้องนอนเพิ่นพี่น้อง เออ เกือบคัดมัน พอเมื่อวานนี่ เพิ่น เสือเล็กไทยเพิ่น ห้องนอนเพิ่นเมื่อคืน เรียบร้อย เก่งที่เก่งครับเรา กาฬสินธุ์นะครับ จุดจบนะครับ เลงนะครับ นักเลง นักเลง หมดกาฬสินธุ์เมือแล้ว เหลือผู้เดียว ไปบ่เป็น ซ่อมบาดนี้ เฮ็ดเอง ซ่อมเอง ได้แล้วบ่บาดนี้ นี่นะครับ เซาเมาบ่ปากเด้อ มันเมามามีแต่นักเลง อันไหน ฮ้างแล้ว มันไปล้ม ไม่ใช่อีกแล้ว สายโฟกสายไฟยังขาดหมดเบิดพุ่นน่ะ แตกหมุนเบิดพี่น้อง ผลงานเพิ่นออก เอาเลยว่าบาดนี้ รถตัวนี้มันคือคนแท้ มาหากันตัวนี้ <coughs> รถกับคนมันคือกันคัก ตาปูบตาบวมเบิดพุ่นนะ สิแตกเบิดมื้อเท่าค่ำ ง่วงหัวขึ้นแล้วก็ใส่ให้ลง เรียบร้อย นี่แต่กุญแจ กุญแจอื่นปิดบ่ได้ติ กุญแจมันซะ เดี๋ยวก็จะเปิดไปอยู่นี่
ให้เปิด
เดี๋ยวลงหูนั่น
แล้วมันต้องเบียดมาอีก
บ่แม่นดอก ก็ถอดสายถิ่ม เจ้าวาดพุ่น เบิ่งนี่เป็นหยัง
ต่อสายให้ถึงอีก
เนาะ ก็ย่านฟ้าไปล้มมันก็ถอดถิ่มตัวเนาะ แต่พวกสายไฟก็ถอดถือถิ่มเบิดตัว บ่มีกาบเนาะ มันก็ถอดกาบมาเบิ่งติ ให้มันหลุดแน่น่ะนะ เออ รถล้มมามันก็ขาดถิ่มเบิดตัว ใช่ ใช้เป็นใช้ได้บาดนี้ นั่น ใช้อีหยังล่ะบาดนี้
ตัวนี้ไฟ
ไฟยัง ใช้อีหยัง เห็น หักเบิดอีหยังนั่น ใช้เป็นใช้ได้ เออ เอา
ตัวนี้ไฟเดียว
หาเบิ่งอีกเบิ่งสิ ก็ถอดจังเทิงๆ มัน ข้ออันพุ่นอีหยังนั่น สายหยังมันสายหยัง หมุนเบิด มันมีตีแดก เออ นะคันจะเมาพี่น้องนี่ อันนี้เซาเมาแล้วเด้นี่ บ่ปากบ่เว้า เอาไม้แหย่กะบ่ตีง แล้วเมื่อคืนนี้ อ้ายชายเพิ่น นี่น้องเพิ่นครับ ฝาแฝด คนเมื่อคืนหายไปแล้ว มึงเอากุญแจอื่นมาหมุนเบิ่งก่อน กุญแจข้างๆ เอากุญแจหมุนก็ได้ดอกนี่ ว่าหมุนหดแจ็คเลยไงนี่ ใช่อย่างข้างล่างนี่ ใช่อย่างข้างล่างนั่น นี่อย่างนั้น ใช่มันใช่ยัง มันหมุนตีแดก เออ เออ มาตรฐาน นะครับพี่น้องนี่ละ ยังตอบฟื้นแล้ว ของแท้ ของเฮ็ดเองเลยนั่น ถีบเอง หักเองเลยนั่น เป็นสามารถมาซ่อมเอง เป็นไง โอ้ ไล่ส่วงติหัวหน้า ไล่ส่วง กินบักนาวกับเกลือเลยพี่น้อง ไล่ส่วง เราทีนี้ มันซะ เอา
ขอบคุณครับ
ไปกินมันส่วง ส่วงไปบัดนี้ เขาก็บ่ได้มา
เออ ลืม
เขาบ่ได้มา กินหยังบัดนี้ เขาบ่ได้มาบัดนี้ เมือก็เมือบ่ได้ รถสตาร์ทบ่ติด ย่างเมือตัวเนาะ ห้ามนะ ถ้าองค์ต้นเจ้าหมู่บ้านพุ่นน่ะ เป็นจังไดอาการ โอ้ <laughs> บ่ส่วงพี่น้องนี่ เห็นไหม เดี๋ยวไปมันส่วง มันปลาแดกตัวเดียวนั่น
ว้าย
เออ บ่เมากับนี่นะครับ บ่ปลาครับ คันเมามานี่ คัก กินไปกาแฟมันชื่นนั่น งดเด้อบัดนี้เด้อบัดนี้ งดเหล้าบัดนี้ ว่านหนักแล้ว วันนี้งด โอเค ว่าจังได๋ก็ ละ เมื่อวานไปโรงเรียนว่าจังได๋เนี่ย ผอ.ใหม่นี่ นะ เว้าให้ฟังเบิ่ง ไปเฮ็ดจังได๋
ไปเฮ็ดจังได๋
ที่เห็นแหม
ตอนเขาขับรถนี่
เออ
ตอนเขาทำอะไรเนี่ย ตอนเขาก็เลยไปสนาม
เออ
น้องได้เปลี่ยน
เออ
เขาชี้หน้าให้บ่เห็น
ชี้หน้าไปที่ตัวแทนเลย สั่งเข้าแถวพร้อมบ่
บ่เห็น
ตอนบ่เห็นเนาะ เออ <laughs> ผอ.ใหม่ไปสั่งนักเรียนเข้าแถวอยู่โรงเรียน อ้าย ไปอีกบ่มื้อนี้หัวหน้า เออ
ไปสนามเด็กเล่นบ่ เพิ่นไปสนามเด็กเล่นบ่ เด็กน้อยย้านอยู่บ่ เด็กน้อยย้านบ่
ย้านอยู่บ่ ไป เดี๋ยวพาไปมื้อนี้เนาะ เอาไปสั่งกันหน่อยก่อน โอ้ วันเสาร์เลย วันหยุด โอ้ ลืม ลืม ลืม
โอ้ย
<laughs> ไม่มีคำเว้าเลยครับมื้อนี้ ว่านี่เก่งคัก ไหน อ้าย เนี่ยนี่